มึงไงตอนนั้นเราตั้งหอลีนกว่าเขาว่าโอ้เลยนะแบบเลยตั้ง
อาลูตีอาลูตีปุ๊บปุ๊บ ยินนอกกาวเวดื เบ้าขอโจ
โน่นเลยที่นี่ ดีกันนะ ว่า เข้าดอนี่ เอ๊ะกี่มันนี่เท่าไหร่กันเลยเท่า
มาตาเลย เก็บมาบ้านเราเก็บอะ ตัวเก็บมาเลยเลยมา
ดีจ้ะ
กินดีๆข้าวหอมกินแล้วก็ใส่ขยะ
ดูแลลุงที่มันก็หลอดเลยตัวร้อน เลยตัวเดียวก็ละ
ลูกเกียร์โทยอ่ะลูกเกียร์ลูก ไม่บาพุปฏิบัตินี้
โอ้ตัวบนเนี่ยบัวตัวบนที่หรอ ฮะ ตัวบนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะ ที่เว้ คอที่ที่เว้คอที่ ด้านบักเขาขบบิน
Apa di nen baju doang?
ได้แหละ
Nen baju doang.
ไม่คือ
Baju.
วายูอาวายูได้ยูมามาออมามาเลยอย่า โอ้ยโอ้ยเนี่ยบ้าโอ้ยว่าก็ อย่าโป้แต่ใบยังมาจะไปเนี่ย
อะไรเก็บไว้ป่ะพี่หรอ
ว่า
ยีที่เราไม่ห้องไม่เคยได้จิตทุกคน
ได้เลยเลยเราดูบ่ เมาหลายเลยนะ เดิน
มาเล็กหลักที่นั่นบ้านไปเนี่ย
บ้าเชี่ยวโชว์เลยนะ แต่ไม่อ่านเต็มมือชาไม่เป็นไร หาเด้อ
อันมาผ่าโดเลยกูเลยใช่ไม่ใช่
ข้อตะแกล้จุดแกล้บอกว่าเฟ่มาจะเล่นเนี่ยยออีเลยพี่จิ
โอ้เลย
โอ้เลยเดี๋ยวนี้กูเลย
โอ้หลงจ่อ
เดี๋ยวนะ
น้ำหอมก่อนสบายอ่อนเดี๋ยวเลยลูกอ่อนเนี่ยนี่ จะกี้แต่หมูอย่างเดียวเลยลุงคุณพี่นี่
เลยแล้วนะตากันเนี่ยออลี
เราก็ปลาแล้วก็ปลาแล้วดูเดี๋ยวการโดดแล้วนี่ตอนไปลงแล้วนี่
ทำไมเขาเลยจ้าเรื่องเเลยแฝงเนาะ
นี่ก็เราช่วงก็
ตัวมัน โชคลูกเตบ้าน เอ้ยขอดไปแล้วดินี่เดี๋ยวตั้งแต่ก่อนนี่จะเนี่ยป่ะก่อนนี่แหละ
Ada pula beberapa kalau kecil
อ่ะ มาบ้ามา ปื้อ เราเอ้ยวิธีได้กี่ป้าเออ ก็หลอกบลินี่เลย เป็นตักเตยนะ
แต่ก็คือ
ครัวจ้ะ နမခုလေးဗျ
เดินคันนี้กันปกพัดเหรอ
ควายเลยเลย
ควายเลย
เย่กันนะ
ถ้าแข่งบ้ากว่าถ้าลงควายเลยเลย ก็อยากกดนรกอีกแล้วเราไม่นรกอีกแล้วบ้ากว่าได้เลยควายเลยเลย
น้องรถเมย์น้องรถเมย์น้องรถเมย์มายืนรถเมย์ เนาะ เนาะเนาะเนาะ ทูดี อันตราย
หมอทูฟาโดหมอทูฟาโด
กินไปนี่เหรอ เดี๋ยว
ก็ห่อเลย
มาคือดูหลับมาคือแบบว่า
เดี๋ยวเราก็ขับลูกจี้เลย อะไร อุบัติเหตุ
จิ้นน้อยเลยนี่มั้ย
เป็นที่ว่าฮีเนาะ อาจจะว่าเลย โอ้โหดูเนาะ โอ้โหดูเนาะ
อาเทก็ยังไม่ได้
เพื่อ ฉันเจอแก
มันเรามัวเราคือเราได้
ได้ไหม
มหาโกรยาหูท่อยิเลหูก็เลือดนาเรน ยิเลที่ ว่า
เขาเลยว่าคนนี้ เอาไว้เลี้ยงเขากัน เดี๋ยวที่ว่าไม่หัดที่เดียว
<laughs>
จบอ่ะ คุณเนี่ยมันไม่ด้วย มันไม่ด้วย พ่อไปหลังรีบ ไม่ก็หันยา
ဝဲနဘွယ်တညာဝလိုထူရာဘခုကနာဝါဒီနော်
นาว่าหมูอาจารย์เลยเนาะ
รู้เจอเนาะ
เอาแต่ไม่เท่าเลยหมูแล้วแต่นัวพี่เราเว้ย
เดี๋ยวตา
อะไรกินแล้วแบบนี้
กระดาษโอเลยอีเลยเนี่ยว่าก็แก่หรอ
เดี๋ยวเจอเลยเด้อถ้าหูหลดบ้างหูหลดบ้างเลย
ที่นอกเรา
มืองานเราเดือดร้อนอ่ะไอ้ละพระเจ้า
นี่เปล่า
บักกินเลยนี่ป่าพุดา เลยเป็นปาร์ตี้
ลูกสาวเลยสักคืนปูบูด้ากัน
เลยดีก็โดนมัดแข้งโดนมัดนี่
อุ้ยปวดเดี๋ยวปวดก็ต้อง
มีแต่เราที่เป็นตาโตกัน
เกี่ยวจะเล่นเนาะ ที่เราเล่นนะ มาทำอ้อเนี่ยเมื่อก่อนนะ นี่
จะอ้อมอเมื่อก่อน
นอกเรา
ข้ามันเอาข้าปักก่อนนี่ เอาแท็บเล็ตมาดูข้าปักก่อนนี่
ข้อนั้นน่ะชิ
ตัวหอ ตัวเอาหรอ
มันก็บาจ่าที่ลาโลลาโลพอเรา
ไม่มา จะที่เดี๋ยวไม่มาที่เดี๋ยว ที่เดี๋ยวตั้งตัวเนี่ย มาเดี๋ยวก็รักคุณได้
เนี่ยที่เจ็บเนอะ พวกนี้หรอ
6 เนี่ย
မ့ၢ်ဒ်သိးလၢအဝဲမၤ
ပှၤတၢ်မၤကလူတိ
သ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်
ကလူတိအါပဲန့ၣ် ခိၣ်မ့ၢ်စူၤ ဘၣ်ခိၣ်ခံဝီဒီး
ကန့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်
တၢ်အိၣ်ဟဲဖီနီၤ န့ၣ်တဖိလီၤဒီး တလိၣ်လၢၤဘၣ်ဟဲဖီန့ၣ် တလိၣ်ယမီၤဒ်သိး
ဘၣ်လံ
25 လံ 25
အိၣ်လၢဒီး
ဘိးဘၣ်လံန့ၣ်
ကထိန့ၣ် က
ဟဲဝံၤဝဲလံ
ဆိကမိၣ်ခိးတုၤထုလၢသရၣ်မၤတဝံၤဒံးဘၣ်လၢလီၤ.
မ့ၢ်ကဟးကၠီၤဟး လီၤလီၤန့ၣ်
အိၣ်ဟ့ၣ်အဂၤဆူၣ်ဟဲတၢ်မဲာ်ခံတီၢ်ဝဲတဘျီ
တၢ်ဃဲၤဃဲၤကဲအံၤ တၢ်မၤဟ့ၣ်အီၣ်မ့ၤဘၣ်အီၤဟ့ၣ်ဘၣ်
အီၣ်မ့ၤတဂီၤလဲၤကါသ့ၣ်ညါန့ၣ်
ကညါဃံဘၣ်ဘိယ
သ့ၣ်ညါဘၣ် ဘၢ
ပမ့ၢ်ထိအဖးလၢမုၢ်ဂီၤလံ
ဝါ ကထိတၢ်ဒ်အိၣ်
ဘၢ ယတံအိၣ်ဘၣ် ယမ့ၢ်တံနိထိ အတဲဝဲထါထိလီၤသးန့ၣ် စး
အဘ့ၣ်လီၤန့ၣ်
အီၤလဲၣ်နၤ
တယၢ်လီၤလၢၤဘၣ်ဒီး
ไปได้ ไปเดินเล่นได้ไป ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ดูမး
တကဲမး ညါက့မ့ၢ်အကဲမး န့ၣ် မုၢ်ဂၤပဲန့ၣ်
မုၢ်ဂၤပဲ
200
ဒီးမ့ၢ်ဒီးလၢကွၢ်ဖျါကၠီလၢယကဒီးက့ၤ
ထိကးထံ မ့ၢ်ကလီၤ
လီၤတဲ
ညီဘၣ်
လီၤဘီပာ်
မုၢ်ဂၤ
တၢ်ဒ်န့ၣ် ဒီး
ယဘၣ်ကဲလဲၣ်ဒ်
โอ้ย
ဘၣ်မတၤလီၤ
จ้างတော့
အဝံၤလဲၣ်
ဟဲပ
ว้ามีแต่ก็เปิดเลยปุ๊บปุ๊บไป
คืออะไรเนาะโอ้นี่
ก็ปาชีลาเลยบ้านเนาะแต่ชีลา รถแต่ชีลาไปแล้วตลอด
เนี่ยจะแต่มาให้มันเราต้องหาภาษี
ไม่เป็นไร
น้องบ้าไปได้เนี่ย มาฉลาด
เนี่ยนอใส่อันนี้แทนก็ได้เนี่ย น้อยไป
แต่นอกเส้นแบบนี้
มีปอนแล้ว
ป้าพัฒนารถดีมาชุลินหนึ่งเจ็บเจ็บพี่นักเถอะ นักเถอะคิด
ที่บุรุษเลย
ก็พลาสติกว่าโมปาแล้วเดี๋ยวผมไม่ต้อง
ก็รู้แล้วนี่ตีหนุจะได้คนนี้
ไปตัวเอาไป
มันแค่พลาสติกล้อนะมั้ง แค่พลาสติกล้อนะเดี๋ยว ทีนี้ที่ ไปชิลานรอเลยปุ๊บปุ๊บ
บ้านเล็กบ้านเล็กนี่นะ
ตาต้นมาคือพัตีกับปลาต้นนกู
นั่นนี่ไง
อันนี้เจออะไร
บ้าน นวดเตเว เวตัวมามาเลย
เอาแต่ใบเสร็จล่ำเงิน
นี่จะละมึงได้บีบเลยบอกกันละกูเย็น
ใจเบลกเลย บีบเลยนะบลอ
ออลีออลีปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป ออดูอ๋อล่ะ
เว้ยโอ้กะ
หน้า มาเจอเฮ้ แล้วแต่ก็น้ำไม่แต่
มีแต่บ้านแต่เราเขาเหนียวยี่มอ เราก็ตัวนี้ไม่น่ะมาแล้วนะนี่มาถ้าเต็มเต็มเพียงที่ไหนกันล่ะ
ดิสาวเราที่เนี่ยน้ำการเนี่ยเตะป่าจะนาเอามาต่อให้เนาะ
นี่ไม่ได้เปรี้ยว ไม่ไม่มีกิ๊กเลยจอ
เออแม่
ไม่ตลอด
เย็นเต็มเต็ม
รู้ละสิ ယတဲနၤလၢမုၢ်ဂီၤလံဧါ, တခိၣ်တဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ်
ကဲ ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ အီၣ်လီၤအီၣ်လီၤဝဲ, ဆီချီဆံး ဆီချီဆံး. ကဲ ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ အီၣ်လီၤနီၤဝဲ. ဆီချီဆံး ဆီချီဆံး.
မီလီၤစံးစံးဘၣ်လံ,
โอ๊ย อยากลอง มาน้อย อ้อยจะตายแล้ว
จ้ะ
ก็ได้ เอาไปเลยเลือกแต่ ชิโซเกะ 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 พ่อแม่อ่าน
อืม
เดี๋ยวเลย
တၢ်န့ၣ်
เฮ้ย ตุ๊กตานะ ตุ๊กตาให้นะ
ကဘၣ်
นี่
အအိၣ်မး တၢ်န့ၣ် အဝဲပတဘူၣ်န့ၣ် အဝဲအဲၣ်ဘၣ်ဒၣ် အသးတမုာ်ဘၣ် အဝဲ လၢနဟူဘၣ်
คืออยากตั้งใจจะไปแล้ว พอได้ยินเสียงก็ต้องอารมณ์ไป
ပှၤကညီတဂၤန့ၣ် ပှၤကညီန့ၣ် အမၤဘူၣ်နာ်က့တမၤဘူၣ်ဘၣ်တဂၤ แบบ တၢ်ဘၣ်ဘၣ် တၢ်ဘူၣ်
ပှၤမုၣ်မ့ၢ်အိၣ်တဂၤန့ၣ် ဘၣ်တဲဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်ငါန့ၣ် အိၣ်လၢပိာ်မုၣ်နီၤ ပိာ်မုၣ်နီၤ น่าสงสาร ပိာ်မုၣ်
这抓了最抓了，不。
ไม่มีชื่อนะ ในระบบไม่มีชื่อนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาแต่งเนี่ยคือ ถ้าทางแบบจริงๆไม่ให้ตรวจสอบเนี่ยคือผิดนะ ผิด
ผิดทางกันเอง
มันผิดกฎ ขนาดอพปรเนี่ย สองนะมีแค่สี่คน แค่เลย ไอ้ที่สอนเนี่ยไม่มีชื่อเลยนะ
การเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่
โอ้สี่คน สี่คนเนี่ยมันยื่นมาสี่ของ มันมาแล้วสี่ตัวอะไรนี่
ခွဲနာနေ ပွာလေလောပပပဖောခဒအလူတီ ဝိခိပလာဝ
อปปรเนี่ยคือมันขึ้นกับ
มา ตาลุโตมาอยู่ ชาตุชาตุ วิวดะ
โอเคมาแล้วแต่
พะโลเอไอบ้า ดาออรันดา ชอบชอบ ကဲပပေါ်ပေါ်တနီညာလောတော်လာချောပါနော်အိုဒါလေအဝဲဟဒိုဟကွာတေဒီတော့ဘခါတော့အဝဲမော်လပါလာလခိလပလာမနော်နော်ပဲယာဒီကဲပခရပိုလီနော်နကေမွေပါတဲ့ဝဲအဘာသခါဒီဝလာတဲ့မော်လပါလာဒီဆောအစကီချကီခေါအကေလောတာဒိုဒအိုဒီမနော်ယဒိုရမေတနာမီပါဒီဆောလေယကဟီတီဒီဆောပပေါ်ပေါ်လေတီဘာနော်ဘာမနော်ဒီဆောလူလာကလိုက်တနော်နော်ဒီတီဘာအိုတနော်နော်ဒီတီဘာဒီဘာမအခုနေတဲ့အဘဲ လူလာလခိလပလကလာတဲ့ရီတော့ရီတော့ဒီချုံမတဲ့တိုးလဘာနော်တိုးဒီချုံမတဲ့တိုးအားလဘာမနကေဒါစညာလေ တလောလေအဘလကချခိုလေဂျီဂျီယောယောဒဘတေကိုဒီမေပဟိမဲလမဲလာတဲ့အိုအိုဒေါ်ဒူဒီမနော်နကေလေခါတူညာခါတူညာပတဲ့ဘာယဘာအကလောမစေတလောမဘာစေစေနော်ခုနေအဘစမဲချက်တဲ့စလိုက်နော်အဘမဲချက်ပါတဲ့လောလိုက်ပါဝါလကွာဆောမဲမဲ subscribe ပါတဲ့ကဲအဘဒီတော့ရကတေတာမခါတူညာကွဲကွဲမှာတဲ့ချိပချိဖောဘာစေကောကတဲ့လက်စီဝါလကွာတာနော်ဟေဂေဘာဝါတဲ့ပကတိတော်လာဆာလေခိဘလာတော့ရွာချဝဲကောကတဲ့ဘိုင်ဘိုင်။